สิบห้า ล้านบาทแลกกับหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ผมมาขอเสนอ Shark เนี่ยก็คือขอโอกาสเพราะว่าเรามีลูกค้าอยู่หลังบ้านเราอยู่แล้วผมถึงคิดว่าผมมาถึงทุกวันนี้แล้วเนี่ยมันจะน่าเจ็บใจถ้าผมมีลูกค้าแต่ผมไม่มีเงินไปต่อ
เอ่อ หนักใจมากครับเดียวนี้ ถ้าเป็นแบบ conditional offer ได้ไหมครับ
ผมสิทธิพลและชมพูนุชจากศิวกาศครับ เราให้บริการจัดส่งพนักงานรักษาความปลอดภัยไปยังหน่วยงานต่างๆทั้งโรงงานอุตสาหกรรมหมู่บ้านคอนโดทั่วประเทศครับ ในปัจจุบันเรามีพนักงานรักษาความปลอดภัยให้บริการอยู่มากกว่า สี่ร้อย นายเราได้รับรางวัล สิบ สุดยอดธุรกิจบริการต้นแบบจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้รับรองระบบบริหารงานคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า shark ทราบไหมครับว่าตลาดธุรกิจรักษาความปลอดภัยมีมูลค่าสูงมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทซิลเวอร์การ์ดเราเปิดมา แปด ปีแล้วครับเรามุ่งมั่นพัฒนาหาจุดเด่นและข้อแตกต่างเพื่อให้เหนือกว่าคู่แข่งเนื่องจากธุรกิจประเภทนี้เน้นการแข่งขันทางด้านราคาครับและเราหาตลาดกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆเพื่อให้ศักยภาพของบริษัทสามารถเติบโตได้อย่างดีจนเราพบครับว่ามีลูกค้ากลุ่มกลุ่มหนึ่งครับคือกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมที่จะต้องจัดส่งสินค้าไปยังต่างประเทศและต้องผ่านตามข้อกำหนดมาตรฐานที่ลูกค้าปลายทางกำหนดมา ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับด้านสิทธิมนุษยชนการจ้างงานและระบบรักษาความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับพนักงานรักษาความปลอดภัยครับถ้าเกิดว่ามาตรฐานไม่ผ่านจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์องค์กรหรือโอกาสในการขายสินค้าได้ซิลเวอร์การ์ดแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ทุกท่านได้ครับเรามีการปรับโครงสร้างการบริหารงานให้สอดคล้องกับลูกค้า เรามีการจัดทำทีม After Service ทั้ง Operation และทีม Support Audit เพื่อให้ลูกค้าได้งานรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพและผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด การจับตลาดกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ครับส่งผลให้บริษัทมีอัตรากำไรที่สูงขึ้นจากปีที่ผ่านมาจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีก่อนเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ในปีปัจจุบันและจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าครับ และเราเข้าใจครับว่าการบริหารงานคนเป็นเรื่องที่ยาก เราจึงได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อเป็นเทคโนโลยีของบริษัทเพื่อสร้างความแตกต่าง Secure Checker ระบบการลาดตระเวนออนไลน์ Secure Visitor ระบบจัดการผู้มาติดต่อครับด้วยการบริหารงานแบบนี้ครับส่งผลให้ซิลเวอร์การ์ดมีอัตราการเติบโตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบเจ็ด ล้านในปีที่ผ่านมาเป็น แปดสิบห้า ล้านในปีปัจจุบันและเป้าหมายเราในปีหน้าคือ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านครับผมพร้อมแล้วครับที่จะทำให้ซิลเวอร์การ์ดเติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนร่วมกับ Shark ทุกๆท่านโดยผมขอเสนอเงินลงทุนที่ สิบห้า ล้านบาทแลกกับหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เรามีลูกค้าประมาณกี่กี่รายครับผม
ปัจจุบันมีลูกค้าอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบรายค่ะ
ร้อยยี่สิบรายใช่ไหมครับ
ที่บริษัทอื่นเขาทำไม่ได้ครับทำไมถึงต้องเป็น Silver Guard
คือเรามองว่า ยังไม่ค่อยมีบริษัท local ที่ apply ตัวเองเข้าสู่มาตรฐานแรงงานแบบถูกต้องค่ะก็เลยเป็นช่องว่างการตลาดตรงนี้ค่ะที่เรามองเห็นว่ามีช่องที่สามารถเข้ามายึดได้ประมาณนี้ค่ะ
ไปไงมาไงครับถึงได้มามีโอกาสมาทำบริษัท Silver Guard ดูแลผู้รักษาความปลอดภัยแบบนี้ครับผม
ผมไม่มีต้นทุนแต่ผมอยากเป็นเจ้าของธุรกิจครับมีธุรกิจรักษาความปลอดภัยนี่แหละที่มันอาจจะไม่ต้องใช้ลงทุนในเครื่องจักรหรือลงทุนอะไรมากมายงานแรกผมได้งานที่รอพอสองนายนะครับก็จะมีรอพอหนึ่งคนกับอีกคนหนึ่งก็เป็นผมเอง
ไป
ก็เปลี่ยนชุดเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยไปทำเองตั้งแต่ต้นเลยครับ
ผมอยากรู้แล้วมันจะสเกลทันเหรอครับ สมมติ สี่ร้อย คนบอกว่าอยากจะโตเป็น สิบ เท่า เราจะหาคนแล้วต้องฝึกฝนให้ได้ตามเกิดเหตุอะไรต้องป้องกันเป็นด้วย มันจะมันจะไม่ติดคอขวดเรื่องคนเหรอ
ปกติเวลาที่เราได้งานจากลูกค้านะครับมีการตกลงการเซ็นสัญญาเรียบร้อยทางผมก็จะไปดำเนินการ recruit คนเข้ามานะครับเตรียมคนฝึกอบรมเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันครับก่อนล่วงหน้าอยู่แล้ว
บริษัทอันนี้มีใครจ้างไปทำอะไร Security ขนาดนี้ต้องเป็นธุรกิจอะไรอ่ะ
เราก็ดูแลให้กับกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมในเครือมหาชนเนี่ยเราก็มีอยู่ประมาณ สองถึงสาม เจ้าและเราก็ได้ดิวนะครับภายในไม่เกินต้นปีหน้าเราก็ได้ลงอีก สี่ห้า หน่วยคือเรามีลูกค้าที่รอเราอยู่แล้วเนี่ยครับลง Security เนี่ยลงประมาณเกือบร้อยนาย
สิบห้าล้านเนี่ยคุณคุณจะเอาไปทำอะไรนะฮะ
ผมอยากจะเป็นเงินทุนหมุนเวียนส่วนหนึ่งครับเพราะธุรกิจเราเนี่ยปกติเนี่ยระยะเวลารอบการจ่ายเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณหกสิบวันกว่ารอบที่มันจะเข้ามาแล้วก็
คุณต้องจ่ายเงินเดือนพนักงาน
คล่องตัวใช่
ต้องจ่ายพนักงาน
ก่อน
ครับผมต้องจ่ายเงินพนักงานก่อนถ้าสมมุติว่าเราจะโตที่หนึ่งร้อยสิบห้าล้านเนี่ยเราใช้เงินวงเงินเนี่ยสักสิบล้านเนี่ยสามารถหมุนแล้วไปถึงปลายทางได้อีกส่วนหนึ่งก็จะทำเรื่องระบบ
ก่อนค่ะ
อี อาร์ พี ภายในบริษัทครับเพราะว่าทุกวันนี้เรายังใช้โปรแกรมพื้นฐานอยู่เลย
แล้วนอกจากเอ่อ security guard สี่ร้อย คน แล้วทีมงานข้างหลังบ้านนี่มีกี่คนครับ
ตอนนี้มีอยู่สามสิบสามครับ
บริษัทมีหนี้ไหมครับ
ผมมีหนี้อยู่ประมาณสิบเจ็ดล้านครับเราสเกลจากห้าสิบเจ็ดเนี่ยมาเป็นแปดสิบห้าแล้วมันใช้เงินทุนหมุนเวียนหมุนเวียนพวกนี้เข้าต่อรอบเนี่ยมันยังไม่ได้แต่ตัวกระแสเงินสดเราไม่ได้ติดลบนะครับแต่ที่ผมมาขอเสนอ Shark เนี่ยก็คือขอโอกาสเพราะว่าเรามีลูกค้าอยู่หลังบ้านเราอยู่แล้ว ผมมาจากผมไม่มีทุนอะไรเลยพอถึงเวลาเงินเดือนพนักงานออกก็ต้องเอารถไปวางไว้ทีนึงทีนึงทีนึง ไปยืมเขา ดอกรายวันบ้างอะไรบ้างผมถึงคิดว่าผมมาถึงทุกวันนี้แล้วเนี่ยมันจะน่าเจ็บใจถ้าผมมีลูกค้าแต่ผมไม่มีเงินไปต่อ คือผมไม่ได้คิดถึงแค่บริษัทผมหรือตัวผมเองผมทุกวันนี้ผมมาได้ก็เพราะว่า พนักงานรักษาความปลอดภัยเขาไม่ใช่ลูกจ้างผมแต่เขาเป็นคนที่มีบุญคุณกับผมนะ ถ้ามันสามารถมีผลตอบแทนได้ดีผมคิดว่าจะเป็นการยกระดับธุรกิจนี้พนักงานรักษาความปลอดภัยจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นถ้าเขามั่นคงผมก็มั่นคงผมว่าเราไปด้วยกันได้
เอ่อ หนักใจมากครับเดี๋ยวนี้ คือถ้าเป็นแบบ conditional offer ได้ไหมครับ ถ้าสมมุติผม offer ที่ สิบห้า ล้านบาทใช่ไหมครับ แต่แทนที่จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมขอเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วผมจะเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยให้กับบริษัทที่เป็น expert ทางด้านการบริหารคน เพราะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับคนเลย ที่เขาทำเรื่องของการส่งคนขับรถทั้งประเทศ เพื่อที่จะให้มีมูลค่าอันอื่น เพื่อให้ผมมั่นใจเดียวนี้เนี่ยให้มันประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีก ไม่ใช่ให้แค่เงินอย่างเดียว และถ้าตัวเลขทุกอย่างตรงตามที่พูดในวันนี้ บวกกับเขาเห็นด้วยว่าเขาอยากจะ co-invest ร่วมกันเนี่ยนะครับ ก็จะพร้อมลงทุนในดีลนี้